พี่น้องลูกหลานบาโคทุกท่าน วันนี้วันพุธที่ 2 ตุลาคม 2565 โอ้โห มันเป็นอะไรที่สัญลักษณ์จริง ๆ เลย ซุ้มประตูศาลเจ้าแห่งความเมตตาธรรม ห้องพักคนสวนแรงต่างรั้ว พี่น้องครับ พูดถึงเรื่องรั้ว พี่น้องเห็นหรือยังครับ เห็นไหมครับ นี่เลยครับมาแล้ว อะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นลูกหลานบาโคเรา เราจะใส่เข้าไปให้เห็นถึงความสัญลักษณ์ของลูกหลานบาโคเราพี่น้องเห็นดาวใช่ไหมครับ ไอเดียตรงนี้ได้รับการออกแบบความคิดจากพี่เบาวิทยาอรพิน ผู้ที่มีความคิดเข้มข้นมากเลย พี่เบาบอกว่าคุณต่อยของเรานี่เหลืองแดงแล้ว ซึ่งเข้มข้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเพิ่มดาวเข้าไปนี่ จะเห็นถึงความเข้มข้นมากกว่าอีก ผมบอกว่าเอาเลยพี่เบาพี่เบาก็เลยบอกว่าพี่เบาจะเป็นคนสร้างเอง เรียกว่าสร้างบริจาคเลยทำให้ฟรี วันนี้นะครับ พี่เบาพาคนงานมา
มันสี
ทำให้หมดเลยนะครับ พี่น้องนี่
เอา สักกาหนึ่งมาได้กี่อันอ่ะ
พี่น้องดู พี่น้องดูครับ <laughs> รั้วเราทั้งหมดนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับนู้นเลยไปข้างหน้าด้วยและไปถึงด้านข้างด้วย พี่เบาบอกว่าจะพ่นสัญลักษณ์ทั้งหมดเลยแม้กระทั่งจั่วตรงเนี้ยตรงที่พักคนสวนนี่ก็พ่นพี่น้องดูถึงความสวยงามครับ วันนี้พี่เบาก็อยู่นี่แหละครับประเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตสัมภาษณ์พี่เบานิดหนึ่งเพื่อจะให้คนให้โลกรู้ว่าสัญลักษณ์เหล่านี้เป็นของพี่เบาเป็นคนสร้างแล้วก็ทำให้ฟรีนะครับ นอกจากนี้พี่เบายังทำหิ้งพระ โอ้ยโน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดไม่สามารถสาธยายได้ เอาเป็นว่าวันนี้จะคุยเรื่องเหตุที่พี่เบามาออกไอเดียตรงนี้นี่ มีเหตุผลอะไรพี่เบาถึงจะได้ออกไอเดียตรงนี้ครับพี่เบาเรื่องดาวครับ
คือ พื้นนี่มันเป็นสีเหลืองอยู่แล้ว เราก็ต้องเอาดาวแดงมา มันเป็นสัญลักษณ์ของเวียดนามอยู่แล้วอะครับผมนั่นแหละผมว่าก็เลยเอาให้มันเป็นนอกในไปเลย ให้มันเป็นสัญลักษณ์โดดเด่น
มองเข้าไปก็รู้เลยว่านี่คือลูกหลานบาโคเรา
ใช่ครับใช่ครับ แต่ว่าเดี๋ยววันที่ประชุมอีกผมว่าจะถามคณะกรรมการดูว่าไอ้ตรงเนี้ยหรือว่ามันจะเยอะไป
ตรงจัว ตรงจัว
หรือ ตรงจุดห้องน้ำเนี่ย
ครับ
ว่ามันจะเยอะไปหรือเปล่าหรือว่าเราแค่นี้ก็พอแต่
ครับแล้วแต่อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยว
ครับผมครับผมแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือไอ้ที่ผมจะทำไอ้
หิ้งพระ
หิ้งพระบูชา
พี่บ่าวเดินเข้าไปหิ้งพระเลยป่ะเดินเข้าไปผมก็จะหยุด พี่น้องผมขออนุญาตต่อนะครับ เราอยู่ในศาลานะครับศาลานี่คือ อาสนะสงฆ์นั่งสวดศพนะครับ ด้านขวามือเป็นทิศตะวันตกเราจะไว้ศพส่วนด้านซ้ายมือทิศตะวันออกเราจะทำเป็นแห่งบูชาพระ พี่เบาจะเป็นคนสร้างถวายเลยนะครับ พี่เบา
คือไอ้ตรงหิ้งพระนี้ผมว่าผมจะเอาสูงประมาณเนี้ยคุณต่อย
พี่เบา ครับ
สูงประมาณนี้จากตรงนี้ยาวมาถึงนี่เลยแล้วก็สูงประมาณ80ไหมจ่อย
ครับ
สูงประมาณ80ครับต่อย
ครับ
แล้วก็กว้าง เอาให้มันเต็มพื้นที่ตรงนี้เลยดีกว่า
ครับ
นี่กี่เมตรจ่อย
3 เมตร 65ครับ
ครับ
3 เมตร 65ครับ
ครับ
ต่อย
พี่เบานี่คือที่วัดที่สร้างนี่คือสร้างบริจาคหรือยังไงครับ
นะ ผมสร้างบริจาคเพราะว่าเหล็กเรามีอยู่แล้วไง
โอ้โห โอ้อยากจะขอเสียงปรบมือจากพี่น้องจังเลยแต่มันอยู่ในไลน์
เหล็กมีแล้วก็ไอ้พื้นเนี่ยผมจะใช้เป็นมีเนียมลายไม้
โอ้โห
มีเนียมลายไม้มันจะดูแบบ มันจะอยู่ได้50-60 ปีอะครับคุณต่อย
ครับ ครับ
แล้วไอ้ขาเนี่ยเราก็จะทำเป็น6ขาอันนี้คู่หนึ่งตรงนี้คู่หนึ่งตรงนี้คู่หนึ่ง
อันนี้เท่าไหร่
กว้างออกมาสัก60เนี่ย
ครับ
ต่อย
เอาเป็นว่าพี่เบาจะสร้างโต๊ะหมู่บูชา
60 เนี่ย ครับผม
ถวายว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
พี่น้องครับพี่เบาเริ่มออกตัวมาอย่างแรงแล้วทุกอย่างพี่เบาเริ่มและเริ่มโชว์แล้วไม่ว่าจะเป็นดาวทองหรือว่าประตูอะไรต่างล้วนแล้วแต่ได้รับการสนับสนุนจากพี่เบา
ครับผมครับผม
วันนี้ Toy Kuwan ก็ขอขอบคุณพี่เบาทางกลุ่มไลน์ต่างๆแล้วก็อยากบอกพี่น้องลูกหลานบาโคทุกท่านว่าที่แห่งนี้เป็นสมบัติของลูกหลานบาโคทุกคนทุกคนเป็นเจ้าของทุกคนมีโอกาสควรจะร่วมกันร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ครับผมได้ครับได้ครับ
Toy Kuwan รายงานจากสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยสวัสดีครับสวัสดีครับ